Hi เจอกันสวัสดีขอบคุณนะคะเข้าสู่ช่องamploysai Channel ทุกคน ก็วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะว่าแอป Goodnight มีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ สามารถโหลดทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะคะทุกคนถ้าทุกคนนะคะทำการดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมก็ทำการล็อกอินได้เลยค่ะถ้าเกิดใครยังไม่มีบัญชีนะคะ ก็สามารถสมัครได้ง่ายๆนะคะ สมัครก่อนเลยนะคะพอใส่นะคะได้ทำการสมัครไปแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ เข้าไปที่หน้าแอปเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะก็คือออนไลน์นะคะ ผู้คนจำนวนออนไลน์ก็เป็นจำนวน recommendation นะคะ มีผู้ใช้ใกล้เคียงนะคะ สามารถสมัครเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเกิดจะเห็นผู้คน ที่ใกล้เคียงเรานะคะ เราต้องเสียเงินนะจ๊ะ เป็นต่อเดือนนะคะทุกคน Unlimited Boost Call Active User แล้วก็ Best Service Everyday นะคะหน้าโปรไฟล์การตั้งค่านะคะ เราสามารถแก้ไขข้อมูลเราได้เลยนะจ๊ะแล้วมันก็จะบอกเลเวลผู้ใช้ด้วย VP level ประมาณนี้นี่นะคะใส่คือเลเวล1นะคะ แล้วก็นี่ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับการอัพเลเวลต่างๆเนาะในส่วนตัวและความปลอดภัยนะคะ นี้กระป๋องนะคะใครสนใจก็สามารถซื้อกระป๋องได้เนาะของขวัญให้สตรีมเมอร์แล้วก็ปลดล็อกกระทู้ส่วนตัว แล้วก็คำว่า สวัสดี say hello สักนิดนะคะ ระยะทางเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะรวมถึงเพศแล้วก็อายุด้วยนะจ๊ะภาษาเราก็เลือกได้ตามนี้ได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สามารถอัพโหลดรูปภาพได้นะคะ ต้องรอเขาอนุมัติ 3-5 วัน มีกระสุนนะคะ สามารถเริ่มต้นวิดีโอคอลได้แล้วก็หน้าไลฟ์นะคะ เลือกคนที่เราสนใจโยนกระทู้สนทนานะคะ เราต้องยืนยันตัวตนผ่าน Facebook ก่อนนะคะทุกคน ถ้าเกิดเราจะโพสต์ต่างๆนะคะ เปิดกระทู้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะทุกคน มีอะไรอัปเดตไหมมันก็ยังไม่มีอัปเดตมากนะ นานที่ภาษาจะเข้ามาเล่นก็จะไม่ได้ตลอดนะคะแอปไหนนะคะ ถ้าเกิดมีบางคำถามที่ภาษาสามารถตอบได้ก็จะตอบนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแอปหน้านะ บ๊ายบาย